เกมนี้ยังเกี่ยวกับคนอยู่หรือเปล่า ฉันเห็นว่าคุณมีความคิดที่สอง จากนี้ไปจะมีความเป็นไปได้นับพัน แต่ละอันมีผลกระทบที่จะทำเครื่องหมายก่อนและหลังในมัลติเวิร์ส รวมถึงคนในฐานะผู้พิทักษ์
สิ่งที่ฉันต้องหยุดใช่ไหม ฉันรู้ว่าบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังจะมา
เวลาใกล้หมดแล้วผู้เล่น ฉันบอกแล้วว่าฉันจะเกลี้ยกล่อมเธอ บอกความจริงกับพวกเขาซะ ถ้าเธอสนใจโลกนี้จริง ยกผ้าปิดตาออก